สวัสดีครับ ต่อไปนี้จะเป็นวิดีโออธิบายนะครับ การใช้งานตัวจอ TFT นะครับผม แล้วก็การเชื่อมต่อเข้ากับ Connect ตัวจอนะครับผม
สวัสดีครับ ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานเจ้าตัวจอ TFT ของ Sprint และ Primavera TFT นะครับ โดยปุ่มที่เราจะใช้งานเป็นหลักนะครับ จะเป็นปุ่มโหมดตัวนี้นะครับ โดยหน้าจอฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีบอก ระยะเวลานะครับผม บอกโหมดต่างๆนะครับผม อันแรกเนี่ยจะบอกระยะกิโลที่วิ่งทั้งหมด เวลาเราเลื่อนปุ่มโหมดนะครับ ก็จะเลื่อนฟังก์ชันตัวนี้นะครับ จะมีระยะกิโลที่วิ่งทั้งหมด ระยะกิโลที่วิ่งล่าสุดนะครับ แล้วก็ระยะ เวลานะครับที่วิ่งล่าสุด ต่อมาก็จะเป็น trip B ครับ ก็จับเหมือน trip A ครับ ก็คือระยะกิโลสองระยะเวลาเหมือนกันครับ นี่เป็น trip A trip B รีเซ็ตด้วยการดันปุ่มโหมดไปด้านขวาค้างไว้นะครับ จนกลายเป็นเลขศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นความเร็วสูงสุดที่เราใช้ขี่ นะครับ สำหรับการสตาร์ทครั้งล่าสุด ต่อมาก็จะเป็นความเร็วเฉลี่ย ที่เราขี่สำหรับการสตาร์ทครั้งล่าสุดเช่นกันครับ ต่อมาจะเป็นค่าแรงเคลื่อนแบตเตอรี่นะครับผม โดยปกติจะอยู่ สิบสองจุดหนึ่ง ถึง สิบสาม จุดห้า นะครับ แล้วก็ถ้าขณะขับขี่จะอยู่ประมาณ สิบสี่จุดสี่ ครับ ต่อมาก็จะเป็นโหมด Setting ครับ ด้านขวามือของจอนะครับ จะบอกอุณหภูมิภายนอกนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ก็บอกน้ำมันที่เหลือในถังน้ำมัน ตรงกลางจะเป็นความเร็วครับผม ด้านซ้ายจะบอกสถานะการเชื่อมต่อครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์โปรแกรม เอ็ม ไอ เอ ทำงานและเชื่อมต่อกับบลูทูธหมวกกันน็อกครับ ส่วนตัวนี้ก็จะแสดง เเป็นไฟเตือนครับ ถังน้ำมันว่าน้ำมันใกล้จะหมดแล้วเหลือต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวนี้เป็นไฟเตือนระดับน้ำมันเครื่องครับ โดยปกติตัวนี้เนี่ยถ้ายังไม่มีการสตาร์ทมันจะติดค้างอยู่แบบนี้นะครับผม เนื่องจากว่าเครื่องยนต์ไม่มีการทำงานแรงดันน้ำมันเครื่องยังไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นไฟเตือนระบบ เอ บี เอส ครับ จะดับลงหลังจาก รถวิ่งความเร็วเกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับผม ต่อมาครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีไฟเตือนไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ ไฟสูงครับ ก็จะมีไฟเตือนไฟสูงครับ โอเค ต่อมาเราเข้าที่โหมด Setting นะครับ วิธีการเข้าโหมด Setting นะครับทำได้โดยกดปุ่มโหมด ดันไปทางขวามือค้างไว้นะครับผม จะเข้าสู่หน้าจอ Setting ครับ โดยเมนูแรกเนี่ยจะเป็นเมนูสำหรับการเปลี่ยนภาษานะครับ Language นะครับ เราสามารถกดปุ่มลงไปตรงๆนะครับ ปุ่มโหมด เพื่อเข้าสู่หน้าจอการเปลี่ยนภาษาได้เลย อันแรกครับ Default จากโรงงานจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เลื่อนลงมาครับ อันนี้น่าจะเหมาะกับประเทศไทยที่สุดเป็นภาษาไทยครับ เลือกภาษาไทยได้โดยการกดปุ่มโหมดลงไปเลยนะครับ หน้าจอจะทำการเปลี่ยนครับ สังเกตถ้าจะเขียนเป็นภาษาไทยแทนแล้วนะครับ ออกจากเมนูการเปลี่ยนภาษาครับ เลื่อนขวามือมาจนมาถึงคำว่า exit กดปุ่มโหมดลงไปได้เลยครับ ต่อมาเห็นไหมครับว่าภาษาทั้งหมดจะเปลี่ยนภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับผม ที่เมนูที่สองครับกำหนดค่า เลือกนาฬิกาครับ เรามาตั้งเวลากันนะครับ อย่างแรกคือตั้งเวลาเป็นชั่วโมงครับ โดยถ้าเป็นปุ่มสีแดงปุ๊บ เราสามารถเลื่อนครับ เพื่อตั้งเวลาชั่วโมงได้เลย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะครับ คือ สิบสี่นาฬิกาครับผม กดตกลงอีกทีนะครับ อันนี้คือการเซตชั่วโมงครับ สิบสี่นาฬิกาเรียบร้อย หลังจากนั้นผลักปุ่มโหมดด้านขวาออกจากระบบคลิกลงไปครับ ต่อมาตั้งนาทีกันครับ ผลักขวามาที่โหมดนาทีนะครับ แล้วคลิกปุ่มโหมดลงไป พอนาทีเป็นสีแดงแบบนี้เราสามารถเลื่อนครับ เพื่อตั้งค่านาทีได้เลยครับ พอตั้งค่านาทีเสร็จเรียบร้อยกดปุ่มโหมดครับ ตัวนาทีเป็นสีเขียวแสดงว่าตั้งค่าเรียบร้อยแล้วผลักมาทางขวาหนึ่งครั้งและกดปุ่มโหมดเพื่อออกจากระบบครับ ตั้งค่าเวลาเรียบร้อยแล้วกดออกจากระบบอีกครั้งครับ อันนี้จะเป็นการเลือกให้นาฬิกาแสดงเป็น เอ่อ เอ เอ็ม พี เอ็ม หรือเป็น Full ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ อันนี้เราจะใช้เป็น Full ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกดเปิดไว้ครับผม หลังจากนั้นออกจากระบบครับ ต่อมาครับหน่วยครับผม หน่วยความเร็วสามารถเลือกได้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือไมล์ต่อชั่วโมง จากโรงงานเราจะเลือกเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงไว้นะครับ ออกจากระบบ ต่อมาอุณหภูมิครับ เลือกได้เป็นองศาเซลเซียสกับองศาฟาเรนไฮต์นะครับ เลือกเป็นองศาเซลเซียสคือค่า default จากระบบนะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า อุณหภูมิ ยี่สิบหก คือที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เป็นองศาเซลเซียสครับ หน่วยออกจากระบบ โอเค อันนี้จะเข้าสู่โหมดจับคู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำในขั้นตอนถัดไปนะครับผม ต่อมาไฟพื้นหลังครับ ไฟพื้นหลังเนี่ย โดยปกติเนี่ยจะสามารถเลือกเป็นกลางวันกลางคืนได้ หรือตั้งอัตโนมัติได้ ตั้งอัตโนมัติเนี่ยหมายถึงตัวเจ้าจอ TFT เนี่ยจะปรับพื้นหลังเป็นสีสว่างหรือสีมืดตามเวลานะครับผม ถ้าเป็นเวลากลางคืนจอก็จะเป็นสีขาว ถ้าเป็นเวลากลางวันจอจะเป็นสีดำครับ โดยถ้าเราเปิดโหมดกลางวันนะครับ เนี่ยครับ ไฟจะเป็นสีมืดนะครับ ครับผม ถ้าเราตั้งเป็นโหมดกลางคืนนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นสีมืดตามไปนะครับผม โอเค แต่โดยปกติก็ตั้งเป็นอัตโนมัติไว้ครับผม โดยการตั้งค่าเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นความสว่างของหน้าจอตอนกลางวันนะครับ ปรับได้สี่ระดับนะครับ กลางคืนเช่นเดียวกันครับปรับได้สี่ระดับเช่นเดียวกันครับ หลังจากนั้นออกจากระบบได้เลยครับ จากนั้นกราฟิกครับก็เป็นการเลือกเอ่อพื้นหลังนะครับ เป็นรูปต่างๆเป็นรูปเวสป้าเป็นรูป วิสัยทัศน์นี่เดี๋ยวผมต้องลองดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นรูปพิกเซลเวสป้านะครับอ่ะเราลองเปิดวิสัยทัศน์ดูว่าเป็นยังไงครับ พอดีมันแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยอาจจะ แปลงงงๆนิดนึงนะครับอ่านี่ครับ มันก็จะเป็น แบบนี้ขึ้นมานะครับลองดับแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ให้ดูครับ จากเดิมเป็นสกรีนเวสป้า โอเค เลือกเป็นพิกเซลบ้างครับ เห็นไหมครับด้านล่างจะเป็นพิกเซลแล้ว นะครับผม โอเคผมตั้งไว้ที่ default นะครับคำว่า Vespa เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเป็น Vespa ครับผม นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอแนะนำการ setting จอ TFT ของ Vespa Sprint และ Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบ TFT เบื้องต้นนะครับผม สำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปสำหรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับการใช้โปรแกรม Vespa เอ็ม ไอ เอ ให้นะครับ สามารถคลิกชมได้ทางนี้เลยนะครับ